มาแล้วจ้า เครื่องทุ่นแรงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายข้าวเกรียบ ช่วยหั่นสไลด์ข้าวเกรียบเป็นแผ่นบางๆได้เลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องจับเลย เพราะเครื่องจะทำหน้าที่โดยอัตโนมัติเองค่ะ และหลักการทำงานของเครื่องก็จะง่ายๆเลยนะคะ แค่วางก้อนข้าวเกรียบที่ผ่านการตากแดดมาแล้วลงไปที่รางที่วางนะคะ วางได้มากกว่าหนึ่งก้อนเลยค่ะ จนเต็มรางของเครื่อง และด้านหลังของเครื่องนะคะ จะมีคานที่เป็นตะปู จะค่อยๆดันข้าวเกรียบลงไปค่ะ และเครื่องจะทำงานเป็นจังหวะจังหวะ โดยที่ใบมีดจะหั่นทีหนึ่ง คานตะปูด้านหลังเครื่องก็จะขยับเข้ามาที่ใบมีดทีหนึ่งเช่นกันค่ะ สับไปสับมาจนกว่าก้อนข้าวเกรียบจะหมด ซึ่งอาจจะเหลือเศษเล็กน้อยค่ะ และเครื่องตัวนี้นะคะเป็นงานไทยประดิษฐ์ค่ะ โครงสร้างทำจากเหล็กฉากใหญ่ เคลือบสีกันสนิม ส่วนตัวรางทำจากสแตนเลส และใบมีดทำจากเหล็กเหนียวอย่างดี
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว ไลน์แอดเบสคิทเช่น หรือโทร ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ